พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องอั้งยี่และซ่องโจรครับ การกระทำที่กฎหมายถือว่าเป็นอั้งยี่ก็คือผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ซึ่งปกปิดวิธีดำเนินการและมีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย กฎหมายถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่ครับ ในเรื่องอั้งยี่นะครับ จะมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองศูนย์เก้า มาตรา สองศูนย์เก้า บัญญัติไว้ว่า มาตรา สองศูนย์เก้า วรรคหนึ่ง บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ซึ่งปกปิดวิธีดำเนินการและมีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มาตรา สองศูนย์เก้า วรรคสอง บัญญัติไว้ว่า ถ้าผู้กระทำความผิดเป็นหัวหน้า ผู้จัดการ หรือผู้มีตำแหน่งหน้าที่ในคณะบุคคลนั้น ผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท และการกระทำที่กฎหมายถือว่าเป็นซ่องโจรนะครับ ก็คือผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด ดังนี้นะครับก็คือ ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย ความผิดเกี่ยวกับการปกครอง ความผิดเกี่ยวกับการยุติธรรม ความผิดเกี่ยวกับศาสนา และความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชน ความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดภยันตรายต่อประชาชน ความผิดเกี่ยวกับการปลอมและการแปลง ความผิดเกี่ยวกับการค้า ความผิดเกี่ยวกับเพศ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพและชื่อเสียง ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ และความผิดเกี่ยวกับศพครับ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป กฎหมายถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นซ่องโจรครับ ในเรื่องซ่องโจรนะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งศูนย์ มาตรา สองหนึ่งศูนย์ วรรคหนึ่ง บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาคสองนี้ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นซ่องโจร ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สองหนึ่งศูนย์ วรรคสอง บัญญัติไว้ว่า ถ้าเป็นการสมคบเพื่อกระทำความผิดที่มีระวางโทษถึงประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาทครับ หลักในเรื่องของอั้งยี่และซ่องโจรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ